สวัสดีครับพบกับผมบ่าวฟิวนะครับ
สวัสดีครับ ผมบ่าวโบ๊ทนะครับ
วันนี้เราจะไปหาของป่ากันนะครับ
นะครับอยู่ที่ป่าอเมซอนนะครับ
ใช่ครับ
เราจะมาหาผลไม้ป่ากินกันนะครับ
ใช่ครับ
เว้าแล้วก็ไปเลยครับ
ไปครับ ช่วงนี้เห็นว่าเขาบอกว่าผลผลิตของผลไม้ต่างๆมีหลายเนาะครับ
นี่ครับช่วงนี้ก็ฤดูผลไม้พีครับบริเวณใบไม้พีอะ
เราจะไปตรงไหนก่อนดีวะป่ามันไกลมากครับอเมซอนครับ
ป่ามันใหญ่แห้งนะครับ ป่าอเมซอนเนี่ย น้องๆหนูๆอย่าทำตามนะครับ คือพวกพี่ ใหญ่แล้วเนาะ
ดูดิ มีผลไม้เต็มเลยแต่มันอยู่สูงมากครับคุณดู
ทุกคนครับทุกคนเห็นลิงไหมครับ
โอ้ดูดิ
โอ้ โหป่าใหญ่มากเลยครับทุกคน
บดบด
อุ้ย
เฮ้ยเบาบด
อุ้ย อุ้ยทุกคน
เฮ้ย
ทุกคนมานี่ครับมานี่
คนมานี่ครับ
ลงมานี่
นี่ครับ เจออะไรไหมครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาพยายามมาครับพยายามมา
ขยับมาครับกล้องกล้อง
กล้องกล้อง เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มะขามป่าอเมซอนครับ พี่น้อง
ใช่ครับ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเจอง่ายขนาดนี้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเราเจอเฉยครับทุกคน
โอ้อยู่
อุ้ยดูอุ้ย
ใกล้ๆเลยครับอยู่ด้าน
โอ้ย
ปกติเห็นแต่อยู่ด้านบนนะครับเนี่ย
ใช่ครับปกติจะอยู่ศูนย์นะครับ แต่นี้เนื่องจากเป็น้ป่าอเมซอนนะครับ
โอ
ไม่ค่อยมีใครเข้ามากินนะครับ
โอ้ย
เราก็ได้กินมะขามนะครับ เราจะไปหาที่นั่งกินนะครับ
ใช่ครับ ดูดิ บาโบสดู
ดูดูอุ้ย
อุ้ย
คนดูดูครับคนดู
สุกกำลังพอดีนะครับ
ใช่ครับน่ากินมากครับ มีเจียวพร้อมด้วยไปครับไปครับ
ไปครับ
น้ำลายไหลแล้วครับ
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะบาโบส
เราจะมากินทำเลน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีลมเนาะ คือแดดแดดมันร้อนนะครับ โอ้ยบ่าวฟิวจะได้กินไหนวะบ่าวฟิว
อุ้ยเด็กสวยมากครับวิว
ใช่ครับ
มากเลยอ่ะ
อุ้ยต้นนี้ก็มีนะครับเนี่ย
ต้องมานี่ครับต้องมานี่
เทียบครับต้องเทียบครับเออ
เหมือนจะเจอตรงที่นั่งกินแล้วนะครับ
อุ้ยตรงนี้เลยเหรอครับบ่าวฟิว
ตรงนี้เลย
โอ้ย อุ้ยทำเลนี้ถือว่าดีเลยนะครับแกน x แกน y เท่านี้นะครับ
อุ้ยใช้ได้นะครับ โอ้
ป่าอเมซอนนะครับเอ้ยน้ำน้ำในป่าอเมซอนนะครับ
ใช่ครับ
ก็
อุ้ย
เขียวดีนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับแป๊บนึง บอกหลังจากที่เราหาที่ตั้งกล้องไปสักพักหนึ่งนะครับก็ได้ดีสุดเท่านี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับทำเลดีมากครับแดดอุ่นๆนะครับ ไม่ร้อนเลย
เอาบด
เฮ้ยแจ๋วครับเนี่ย
โอ้โหผลผลิตดีมากครับ
คือ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะมีพร้อมขนาดนี้เนาะ
ของหมอบดน่าจะแบบ สุกมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองชิมของ
ลองชิมกันเลยนะครับ
ลองชิมเลยนะครับ
นี่คำแรกนะครับอุ้ยโคตรใหญ่ครับทุกคนดูดิ เท่านี้ผมเลยนะ
ผมขออนุญาตมือเลยนะครับ
อืม
โอ้
อืม
อือหือ
ในมันเยอะนะครับในมันเยอะ ผมขออนุญาตใช้นิ้วนะครับ เพราะว่า เราเป็นคนป่าเนาะ ก็
อืม อือหือ
อืม อืม อืม
นี่ทุกคน
ขออนุญาตพ่นในนะครับในมันเยอะ
เอ้ย ก็ นี่นี่ทุกคน
อืม
ก็สีแบบนี้นะ หืม
ทุกคนครับดูมะขามตอนนี้เลยครับ ดูครับมือผม
โอ้
ดู ดูครับเท่าหน้าผมเลยนะ
ตอนแรกผมไม่น่าเชื่อว่าจะเจอไวขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับ คือในป่าอเมซอนมีด้วยเหรอครับมะขามเนี่ย
อือหือ
ก็อร่อยนะครับ
โอ้
อุ้ย อร่อยป่าลำบากตูนนะครับ
หืมจริงครับ น้องๆหนูๆอย่าให้ไปหาเข้าแบบผมพวกผมนะครับ ยังไม่เชี่ยวชาญพอนะครับ
ใช่ครับ อย่าหาทำตามนะครับ
อุ้ยนี่ครับ สุกกำลังพอดีนะครับ ดูสีดีครับ
อืมโคตรเหลืองเลยบ่าวฟิว
โอ้โห มาลองชิมกันครับ
อืม แจ่วโคตรนัวนะครับทุกคน
อร่อยจับ โอ้โห
ดูทุกคน โคตรอร่อยอ่ะ
ดูครับ ได้โคตรเยอะครับ
ใช่ครับมันคือมันเกิดเยอะมากนะทุกคน
โอ้ ใช่
คือเผลอๆนั่งเนี่ยกินยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่หมดนะ
ถึงจะหมดก็หาใหม่ได้ครับป่านี้อุดมสมบูรณ์หาง่ายมากครับ
ใช่ครับ คลิปหน้าทุกคนอยากให้ผมไปหาอะไรกินก็คอมเมนต์ได้นะครับ
นะครับ หืม อืม
อุ้ย
โอ้
อร่อยมากครับทุกคน
อืม อืม ไม่ไหวแล้วทุกคนอร่อยเกิน
ครับทุกคนได้ยินเสียงนกไหมครับ
อืม
เสียงนกมัน มันน่าจะอยากกินเหมือนพวกเราครับ คือพวกผมโชคดีมากนะที่เดินเข้าป่ามาเนี่ยเห็นของกินขนาดนี้
โอ้ ตอนนี้ใหญ่มากครับ อืมใหญ่เท่าหน้าผมเลยครับ เดี๋ยวนี้ผมเป็นไข้นะครับ ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับ กินต่อครับ
น้องๆก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อย่า อย่าปล่อยให้เป็นตัวเองไม่สบายนะครับ
ครับ น้องๆก็ มีข้าวอยู่ก็หยิบขึ้นมากินได้นะครับ
เฮ้ย บ่าวฟิวกินคำใหญ่ยังครับ
มันอร่อยมากจริงๆครับ กินจนหยุดไม่ได้ครับ
ครับกินไปพูดไปนะครับแล้วถ้าหยุดกินนี่คือแบบหมดความอร่อยนะครับ
อือหือ
อุ้ย ผมกับบ่าวฟิวนั่งกินมาตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลยนะครับทุกคน
ใช่ครับ พริกเกลือเกิดจากธรรมชาติโคตรเด็ดครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องเข้าไปหาซื้อในเมืองนะครับ ให้มันยุ่งยากครับ นี่ครับ
ใช่ครับ
หากินง่าย
เงินเราไม่มีเราก็มาหากินในป่าได้นะทุกคน
นะครับ หากิน หากินตามสไตล์บ่าวฟิวแอนด์บ่าวโบ๊ทนะครับ
ใช่ครับ
อืม
อุ้ยของบ่าวฟิวนะครับโคตรเหลืองครับ
อืม
อืม ของบ่าวฟิวเนี่ยอร่อยกำลังดีเลยนะครับ
อื้อหือ ผมมองเห็นลิงครับตรงนู้นน่ะ
ใช่ครับในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่ามีลิงตรงนู้นครับ
ใช่ครับ
ป่าอเมซอนมีลิงด้วยครับ
อร่อยเกิน เกินคำบรรยายครับ
ใช่ครับ
อื้อหือ ด้วยความได้แบบของทางด้านความสดและความกรอบนะครับ ยกให้ในป่าครับ ที่หนึ่งครับ
ครับต้องเป็นป่าอเมซอนด้วยนะ
ครับ เมื่อวานผมมาหากินคนเดียวนะครับ บ่าววุฒิ บ่าววุฒิยังไม่ว่างนะครับ วันนี้ได้มาอยู่ด้วยกันอีกแล้วก็ไม่พลาดครับ
ครับ
เลยพากันมาเลยครับ มันอร่อยจริงๆครับ
คือ
อื้อหือ
ที่เมื่อวานผมไม่ได้มาหากินกับบ่าวฟิวนะครับคือเมื่อวาน คุณพ่อของผมเรียกกลับประเทศนะครับ ผมก็เลยต้องกลับไปดูแลบริษัทนะครับคือวันนี้ผมว่างแล้วนะผมก็เลยมา คือผม
อื้อหือ
คือผมคิดถึงบ่าวฟิวมากเลยนะครับ คือแบบผมเพิ่งลง ลงคลิปกินส้มตำไปเมื่อสี่วันที่แล้วอ่ะ วันนี้ผมคิดถึงบ่าวฟิวแล้วผมก็เลยต้องบินกลับมาครับ เพราะว่าบ่าวฟิว บ่าวฟิวบอกผมว่า ในป่าอเมซอนมันมี ผลไม้น่ากินเยอะครับผมก็เลยบินกลับมาครับ
นะครับ ก็ตามบ่าวโบ๊ทที่พูดไปนะครับ ของอร่อยใครอย่าไม่อยากจะฝากให้เพื่อนๆกินนะครับ
นะครับ ก็ของผมนี่ก็หมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ทิ้งเรี่ยราดเนาะผมก็จะไป นำไปทิ้งถังขยะให้ถูกต้องนะครับ
ครับ
คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าในป่าอเมซอนมีถังขยะได้ไงเนาะ คือผมจะเรียกพ่อ ให้ให้ขี่ฮอมารับนะครับ คือบ้านผมก็อยู่ไกลจากตรงนี้ก็ประมาณ สามพันกิโลเมตรได้นะครับ
ใช่ครับ กว่าจะได้แต่ละคลิปเนี่ย ผม กับบ่าวโบ๊ท พยายามกันมากนะครับ
นะครับ
อืม
อร่อยมากเลยครับทุกคน แถวบ้านใครที่เขาขายก็ ซื้อกินได้นะครับ แต่ว่าทุกคนก็จะไม่ได้กินแบบผมนะ เพราะว่าของผมเนี่ยมันเป็นจากป่าอเมซอนนะครับทุกคนแล้วก็กินในป่ากินกับเพื่อนเลยครับดูดิแจ่วโคตรนัวครับ คือถ้าหาซื้ออ่ะมันหาซื้อไม่ได้นะของแท้จากป่าอเมซอนเนี่ย
ใช่ครับ แล้วในป่าเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าไปซื้อเนี่ยไม่เหลืองแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
ถ้าไปซื้อมันจะเป็นสีซีดๆเหลืองๆนะครับ
ใช่ครับแต่อันนี้คือแบบเหลืองเหลืองทองเลยครับ
แบบตอนไปซื้ออะ บางร้านมันไม่สดมันไม่ใหม่แบบอยู่ในป่าไงครับ มันก็เลยสีเลยซีดนะครับ
ครับ อันนี้ในป่าสดๆเลยเนาะ
ผมก็ ใช่ครับอร่อยมาก อือหือ
อื้อหือ ในมันโคตรฝาดครับทุกคนสดมาก
อืม
ทุกคนผมเจอเขียดครับ แต่ว่ากล้อง เอากล้องแพนดูไม่ได้นะครับ
ผมยังไม่มีงบพอขนาดนั้นนะครับ ที่จะซื้อขาตั้งกล้องนะครับ
ใช่ครับคือคือคนเราไม่มีเงินนะครับ
คนดูก็
ต้นทุนชีวิตเราไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อื้อหือ
เอาละครับ ผมกับบ่าวโบ๊ทก็ กินได้มาครึ่งทางนะครับ ก็รู้สึกหิวน้ำนะครับ
ใช่ครับ คือแบบผมรู้สึกเผ็ดมากเลยนะครับ ทุกคน รู้สึกแบบแสบท้องแล้วเนาะ
ใช่ครับ มันเหลือเยอะมากว่าจะเอาไปฝากครอบครัวอะไรที่บ้านนะครับ
ใช่ครับ คือถ้าผมกับบ่าวฟิวอะ กินให้หมดอะ คือน่าจะต้องไลฟ์ไลฟ์สดอะแล้วก็เอาที่นอนมาปูนี่เลยครับ
นะครับ มันเยอะจริงๆครับ
ใช่ครับ
อือหือ
ดูเลยดูครับทุกคนโคตรใหญ่อะ โคตรใหญ่โคตรแน่นนะครับเนื้อมันแน่นมาก
อือหือ
อืม
อือหือ
สดๆจากต้นเลยนะครับเนี่ย
อืม โอ้ มันอร่อยมากจริงๆครับ
ได้ครับ
อยากจะ ให้ทุกคนที่มาดูเนี่ยมากินด้วยเลยจังเลยนะครับ โอ้ ผมไม่ไหวแล้วครับ
บ่าวฟิวแสบท้องนะครับบ่าวฟิวแสบท้อง
ผมไม่ไหวแล้ว
สงสัยต้องไปหา น้ำกินแล้วมั้งครับเนี่ย
ผมต้องไปหาน้ำกินแล้ว
เดี๋ยวรอผมด้วยนะครับแป๊บนึง
อุ้ยลิงครับลิง
ได้ครับ
เยอะมากครับ
คือ ยังกินไม่หมดนะครับทุกคน เริ่มถุงเลย
ดูครับดูแต่ละชิ้นเนี่ยครับดูครับความใหญ่
ใช่ครับ
โอ้โห
ในกล้องอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับแต่ต้องมาดูของจริงครับโคตรใหญ่
ผมขออนุญาตไปหาน้ำกินก่อนนะครับ
โอ้ไม่ไหวแล้วครับทุกคนเผ็ดมากเผ็ดมาก
ไม่ไหวแล้ว เอาละครับทุกคน ผมไม่ไหวแล้วครับผมต้องไปหาน้ำกินนะครับ
ใช่ครับ
ตามผมมาครับ
คือ มีมะขามไม่พอนะครับต้องมีน้ำกินด้วยนะครับน้องๆเพื่อจะได้ไม่แสบท้องนะ ทุกคน
กล้องโอ้โชคดีมากครับตากล้อง
ผมเห็นน้ำแล้วนะครับ อุ้ย ค่อยๆเดินมานะครับตะกล้อง
กล้องกล้องกล้อง
กล้องเห็นเห็นน้ำไหมครับกล้อง น้ำมาจากไหนไม่รู้ครับในป่านี้มีทั้งน้ำ
โอ้
อุ้ยอุ้ยเบาฟิวได้ไหมเบาฟิว
ย นิ่นนิ่นนิ่น เชี่ย มาครับ
ได้ไหมเบาฟิว
ไปครับ
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้ทุกคน
ยากมากเลยครับกว่าผมจะกว่าพวกผมจะหาน้ำได้นะก็
โอ้ย
ทุกคนก็ต้องมี ความสามารถก่อนนะครับถึงจะ มาทำแบบพวกผมได้ โอ้ครับผมจะลองกินน้ำนะครับคือผมแสบท้องมากไม่ไหวแล้ว
โอ้
โอ้
ดู
ผมเกือบนะ
โอ้ เป็นไงครับบ่าววุฒิน้ำ
อุ้ย สดชื่น
น้ำจากธรรมชาติครับ
น้ำแร่อะไรไหมครับนี่
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้ย
กินไหมครับบ่าวฟิว
กินครับ
โอ้ยบ่าวฟิวน่าจะหิวน้ำมากเลยนะครับ ผมก็หิวเหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่ได้หิวขนาดนั้นนะ
โอ้ โอเคครับ พวกผมกับบ่าวโบ๊ทบ่าวฟิวกับบ่าวโบ๊ท
ครับ
ก็ขอ ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ and ติดตุ่มนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมกับบ่าวฟิวนะครับเพื่อได้มา หาของกินต่อไปนะครับแล้วก็มาให้ความรู้ได้แก่น้องๆนะครับ
ใช่ครับ คลิปนี้ผมขอ ไปหาของป่ากับบ่าวโบ๊ทต่อนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับแค่นี้ครับ
ใช่ครับผมจะเอาไปฝากบ้านครับ